รู้หรือไม่ครับว่ามะเร็งยังคงเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลก และในประเทศไทยเองสถานการณ์ยิ่งน่าตกใจนะครับ วันนี้ 4 กุมภา วันมะเร็งสากลครับ มีรายงานจากองค์การอนามัยโลกว่ามีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ทั่วโลกมากกว่า 20 ล้านคนครับ สำหรับประเทศไทยเราเอง มีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่มากกว่า 140,000 คนต่อปี มะเร็งปอดยังคงเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งจากมะเร็งทั่วโลกนะครับ มีผู้เสียชีวิตถึง 1.8 ล้านคนต่อปี สำหรับผู้ชาย มะเร็งปอดยังคงพบมากที่สุดครับ ในขณะที่ผู้หญิง มะเร็งปากมดลูกคือภัยคุกคามอันดับต้นๆ ครับ อาการที่ต้องเฝ้าระวังที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง 1 นะครับ สังเกตแผลเรื้อรังหายยาก 2 อาจจะมีก้อนเนื้อผิดปกติตามบริเวณต่างๆ ของร่างกายนะครับ 3 ไอเรื้อรังหรือเสียงแหบ 4 การขับถ่ายเปลี่ยนไป สังเกตง่ายๆ แค่นี้ อาจจะทำให้เรารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ครับ สำหรับ 5 วิธีการป้องกันมะเร็งนะครับ 1. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 2. ลดความเครียด 3. ทานผักและผลไม้หลากสีทุกวันนะครับ 4. หลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่างไหม้เกรียมนะครับ 5. ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับ โดยเฉพาะในวัย 35 ปีขึ้นไป อย่ารอช้าครับ เริ่มป้องกันมะเร็งตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพดีเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ